สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Keng Benz rajchakru channel ครับ แน่นอนครับวันนี้ ผมเก่งราชครูวันนี้อยู่กันที่เบนซ์ราชครู certified used car ครับ เป็นศูนย์ที่ขายรถ used car อย่างเป็นทางการ หรือรถ certified used car นั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นรถทดลองขับรถ demo หรือจะเป็นรถผู้บริหารจาก Mercedes-Benz Thailand อย่างเช่นคันข้างหลังของผมนี่ครับ คันนี้คือ CLS 300D AMG Premium ครับ ปี 2020 เลขไมล์เพียง 20,000 นิดๆ ความพิเศษของรถคันนี้ครับ อย่างที่บอกครับ CLS นั้นนะเป็นรถที่ คุณสมบัติออปชั่นครบถ้วน และก็รูปลักษณ์ไม่เหมือนใคร อย่างตัวนี้เป็นตัว Final Edition ครับ อย่างที่บอกก็คือ ฝากระโปรงเป็น Power Dome และก็มีระบบ AMC แล้วครับ สำหรับรถ Certified Used Car นั้นไม่เหมือนกับรถ Used Car ทั่วไปครับ เราสามารถเลือกการจัดไฟแนนซ์ในการเป็นเจ้าของได้หลายรูปแบบครับ หนึ่งสิทธิพิเศษของรถ Certified Used Car เช่นถ้าเราจัดไฟแนนซ์แบบ iPurchase ครับ ดอกเบี้ยเทียบเท่ากับรถใหม่ เพียง 2.49%ในการจัดไฟแนนซ์ 60 เดือนเท่านั้น หรือว่าเราอยากจะเลือก ดาวน์น้อย เริ่มต้นที่ 10%ครับ และสามารถจัดไฟแนนซ์ได้สูงสุดถึง 84 เดือน สำหรับอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งเหมือนกับรถใหม่สำหรับท่านที่จะซื้อในนามนิติบุคคลครับ สามารถซื้อรถ Certified Used Car คันนี้นะครับ ในรูปแบบของ Finance Lease ครับ หรือเป็นสัญญาเช่าทางการเงิน เพื่อ นำค่างวดหรือค่าเช่าต่อเดือนเนี่ยไปหักค่าใช้จ่ายของบริษัทได้เดือนละ 36,000 บาท อย่างที่ผมบอกครับ รถ Certified Used Car มั่นใจในการซื้อมากกว่ารถ Used Car ทั่วไป เช่น เราสามารถเช็คประวัติได้ รู้ที่มาที่ไปของรถคันนี้ และที่สำคัญซื้อที่ศูนย์เบนซ์ราชครู Certified Used Car ซื้อที่นี่เรา service ที่นี่ครับสำหรับท่านที่สนใจรถ Certified Used Car ไม่ว่าจะเป็น CLS 300D AMG Premium ปี 2020 คันนี้ หรือจะเป็นรถรุ่นอื่นๆ ติดต่อที่ผมได้ครับ ผมเก่งราชครูครับ เบอร์โทร 0816133871 ครับ ยินดีบริการท่านทุกปัญหาไม่ว่าจะเป็นการซื้อการขายรถ หรือว่าเรื่อง service และอะไหล่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ